เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมารีวิวของทั้งหมดนะครับที่ได้จากคาตาคุรินะฮะทุกคนผมไม่มั่นใจนะว่าทั้งหมดหรือเปล่าแต่น่าจะทั้งหมดแหละ <laughs> ก็คือว่ามันจะมีดาบนะครับทุกคนครับดาบของไม่ใช่ดาบสิหอกแล้วกัน จะมีหอกของคาตาคุรินะครับแล้วก็นี่เลยทุกคนผ้าพันคอของคาตาคุรินะครับเห็นไหม คือผมขำอวตารน้องเขามากเลยอ่ะไม่ใช่ ID ผมนะครับทุกคนครับผมก็ต้องขอขอบคุณ ID น้องที่ใจดีให้ยืม ID มารีวิวกันด้วยนะครับมาครับทุกคนมาที่อันแรกเลยอันแรกเนี่ยนะครับที่เป็นผ้าพันคอเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู stat กันละกันนะครับว่า stat มันบวกอะไรบ้างนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ครับทุกคนครับถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดไปหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ย เขาบอกประมาณ 15% more damage on blox fruit นะครับคล้ายๆกับว่าจะบวก damage ทุกอย่างเนี่ย 15% นะครับใน Blox Fruits ประมาณนั้นถ้าที่ผมแปลนะครับทุกคนถ้าแปลผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ย sword attack นะครับก็คือดาบโจมตีคือยังไงบวกการโจมตีของดาบหรอ 15% หนอแล้วก็นี่ครับใช่น่าจะใช่นะทุกคน damage ทั้งหมดแล้วก็ damage ดาบด้วยแล้วก็อันนี้เขาเขียนว่า2 extra อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้ใครรู้เนี่ยช่วยบอกหน่อยนะทุกคนว่ามันคืออะไรนะครับ and 10 คูณอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ยครับอันนี้ผมก็ ขออภัยด้วยจริงๆครับทุกคนแต่ stat เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อ่านออกก็จะรู้เนาะว่ามันบวกอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาต่อมาเนี่ยเรามารีวิวไอ้นี่กันดีกว่าครับนี่หอกของคาตาคุรินะครับนี่มันก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะ มันถือไม่เท่เลยอะทุกคนถ้ามันถือแบบเดียวกับบีเซนโตะจะเท่มากเลย เนี่ยครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบ แง่งๆแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนหอกของคาตาคุริครับ นี่แล้วก็ต้องใช้ mastery ในการปลดล็อก skill ทั้งหมดอยู่ที่300นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ทุกคนดูเลยนะ ผมหวังว่าผมจะไม่โดนอะไรนะครับ หวังว่าพวกเขาจะไม่มารุมประชาทัณฑ์ผมนะ โอเค มา เรามาดูรีวิวกันครับทุกคน จัดมา นี่เลย อันนี้ skill Z นะครับ skill Z มันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ถ้ากดค้างมันจะเป็นแบบ ทำท่าพุ่งนะครับกำลังเหาะเลย นี่ครับโอ้ ก็เท่นะ มันเป็นการทิ่มครับทุกคน แต่ว่า ตอนแรกแอบนึกในใจว่าถ้ามันชนจนถึงจุดหนึ่งมันจะระเบิดออก แต่ไม่นะครับ ไม่ระเบิด แต่ว่ามันก็ทำ damage เรื่อยๆนะ มันไม่ได้แบบว่าทิ่มแล้วจบเลยนะครับ มันทิ่มปุ๊บแล้วมันก็ยังทำ damage ต่อเนื่องอีก ดูนะทุกคน ปุ๊บ น่าจะเอาไว้ต่อ combo ได้นะครับ พอจบ skill แรกปุ๊บก็ต่อ combo เลยอะไรประมาณนี้เนาะ อย่างเช่นแบบ อันนี้เสร็จปุ๊บอาจจะต่อเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ superhuman ได้ไหมทุกคน อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่มันเป็นหอกของผลโมจิเลยนะ ต่อมาครับ skill ที่2ครับ skill ที่2 flying trident pull หรอใช่ไหม skill ที่2กดค้างจะเป็นแบบนี้ครับ นี่กดค้างเป็นแบบนี้ ปล่อยใส่ศัตรูเป็นยังไงเอ่ย ปุ๊บ อ๋อ เป็นการดึงครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย combo ได้ เฮ้ย combo ได้ดิ เอาดีไหนดูการตีธรรมดาดิ อ๋อ ตีแล้วก็จะพุ่งนะครับ นี่ มันจะตีแบบนี้ ปุ๊บ แล้วก็พุ่ง ตี ตี แล้วก็พุ่ง แต่มันตีช้ามากเลยอะทุกคน 1 2 3 พุ่ง ประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคนเขาจะตีเป็นจังหวะ 1 2 3 นะครับ ครั้งที่3จะพุ่ง 1 2 3 อู้แต่ตีช้ามากทุกคน เอาไว้ต่อ combo ได้อย่างเดียวนะครับ ดูนะ เดี๋ยวดูระยะดึงนะว่าระยะนี้ถึงไหม อุ้ยอุ้ยถึง ดึงมาแล้วก็พุ่งต่อทุกคน combo ได้ เฮ้ย เอาดี เอาดีดีดิ เฮ้ยเดี๋ยว มันดึงไกลไปหรือเปล่าทุกคน ถ้าระยะเนี่ย ถ้าระยะนี้ดึงถึงนี่เกินไปนะ อุ้ยไม่ถึงแล้วนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง อุ้ยแต่แบบมันดึงมา combo ได้เลยอะทุกคน ดึงปุ๊บ combo ต่อได้เลยอะเดี๋ยวดูระยะนี้นะว่าถึงหรือเปล่านะครับ โอเคฮะ ดึงเลยนะ ปั๊บ อุ้ยทุกคนดึงถึง แล้วก็ต่อ combo ด้วย skill แรก เฮ้ย 2 แล้วก็1นะครับ เอาดี ถ้าใครต่อ combo แบบเก่งๆเนี่ย ดาบนี้ผมคิดว่านะ ไม่รู้นะว่ามันยังไง แต่ส่วนตัวผมว่ามันต่อ combo มันอะดึงมาปุ๊บแล้วก็ต่อ combo ดันออกไปเลยครับ เนี่ยดูดิ โหแล้วมันดึงได้ไกลมาก จริง ดึงได้ไกลมากเลยครับ เนี่ยทุกคนดูนะ ไกลไม่ไกลอะดูนะ ปุ๊บ ดึงมาพุ่งต่อ โอ้โห อย่างเอาครับท่านผู้ชม อาจจะมีบางคนสงสัยนะครับว่าหอกกับผ้าพันคอของคาตาคุริเนี่ยหาจากไหนนะครับ ก็หาได้จากเกาะใหม่เลยครับ เป็นเกาะของบิ๊กมัมเนาะทุกคนให้มาที่ตรงนี้ครับ เราเนี่ยจะต้องตีมอนในเกาะนี้ให้ครบ 500 ตัว แล้วมันก็จะทำการเปิดประตูให้เรา นี่ทุกคน ตอนนี้เนี่ยใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ประตูมันจะอยู่ข้างหลังนี้ ถ้าประตูเป็นสีดำอ่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปตีคาตาคุริใน Million World ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือในเกาะนี้เนี่ยแนะนำให้ตีในเซิร์ฟรวมครับ เพราะในเซิร์ฟรวมเนี่ยจะมีคนมาช่วยเราตีเนี่ยเยอะมากๆ ถ้าเราไปเซิร์ฟวีเนี่ยเราต้องตีคนเดียว 500 ตัวเลยนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเปิดแล้วเนาะ ก็คือมันมีคนฟาร์มเลเวลอยู่ในนี้นะครับ ยิ่งคนฟาร์มเลเวลเยอะเนี่ยตัวเลขพวกนี้เนี่ยจาก 500อ่ะมันก็จะเต็มเร็วนะครับ อันนี้มันเป็นจำนวนที่เหลือนะทุกคน อีก 71 ตัวประตูก็จะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ไปตีคาตาคุริได้เลย แล้วมันก็จะ drop ไอ้หอกของคาตาคุริกับผ้าพันคอของคาตาคุริมานะครับ ทุกคนครับ ประมาณนี้เลยเนาะ คาตาคุริเนี่ยเป็นบอสที่ไม่ได้เกิดตามเวลานะครับ ทุกคนต้องมีเงื่อนไขในการที่เราจะเข้าไปตีได้เนาะ โอเคครับทุกคนก็รายละเอียดผมก็น่าจะพูดไปทั้งหมดแล้วละครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีคนมาล่าข้างหัวว่า ผมจะไม่ยอมตายโดยเด็ดขาด ไป นี่ หาเจอปะล่ะ โอ้โห หาไม่เจอละสิ